สอนประดิษฐ์ดอกไม้จากแผ่นโฟมยาง ซึ่งมีวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยครับ สามารถนำไปตกแต่งแจกันภายในบ้าน หรือโต๊ะทำงานก็สวยดูดีมากเลยครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปดูวัสดุและขั้นตอนการทำกันเลย วัสดุและอุปกรณ์ อุปกรณ์ชิ้นแรกไม้บรรทัด ไม้แขวนเสื้อ ครีมตัดลวด ครีมปากจิ้งจก กรรไกร ปากกา มีดเล็กสำหรับตัดหรือใช้เป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้ครับ กาวแท่ง เชือกฟางหรือเชือกธรรมดาก็ได้ครับ เทปใส และสุดท้ายแผ่นโฟมยางขนาดความหนา หนึ่งจุดห้า มิลครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำแผ่นโฟมยางเข้ามา โดยผมจะใช้ขนาดความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร โดยผมจะขึ้นแผ่นกราฟให้ดูด้านบนขวามือ สามารถวัดและตัดตามแผ่นกราฟได้เลยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาวัดความกว้างด้านล่าง ให้เราทำการมาร์กจุดอยู่ที่ สอง เซนติเมตร และ สี่ เซนติเมตรครับส่วนความกว้างด้านบนนะครับ ให้เรามาร์กจุดอยู่ที่ สาม เซนติเมตร และ หก เซนติเมตรครับเมื่อเรามาร์กจุดเสร็จให้เราหมุนแผ่นโฟมยางมาในลักษณะนี้ครับ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดทาบบริเวณจุดที่เรามาร์กไว้ใกล้ตัว ใช้ปากกามาขีดเส้นเชื่อมจุดที่เรามาร์กไว้เข้าหากันครับส่วนจุดที่สองนะครับ ให้เราใช้ไม้บรรทัดมาทาบบริเวณจุดที่เรามาร์กไว้ ใช้มีดเล็กหรือมีดคัตเตอร์ก็ได้ครับ กรีดตามแนวของไม้บรรทัดมาหาจุดที่เรามาร์ก เมื่อตัดเสร็จก็จะได้ในลักษณะนี้ครับ การตัดกลีบดอก เราจะตัดแผ่นโฟมยางเข้าไปลึกไม่เกิน ห้ามิลลิเมตร วัดจากเส้นปากกาครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ตัดให้เป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งสวยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันครับ ตัดลึกห่างจากเส้นปากกาประมาณ ห้ามิลลิเมตรเช่นเดียวกัน เมื่อตัดเสร็จก็จะได้ในลักษณะนี้ครับ ต่อมาครับให้เรานำไม้แขวนเสื้อสีเขียวเข้ามา ใช้กรรไกรตัดลวดตัดความสั้นยาวตามความชอบใจเพื่อทำเป็นก้านดอกไม้ ให้เลือกใช้ไม้แขวนเสื้อที่มีสีเขียวอ่อนนะครับ จะได้ก้านดอกไม้ที่มีความสวยและสมจริงมากยิ่งขึ้น เมื่อตัดเสร็จก็จะได้ในลักษณะนี้ครับ จากนั้นให้เราใช้กรรไกรตัดเข้าไปถึงตัวลวด ให้เราหมุนลวดเล็กน้อยแล้วถอดเปลือกสีเขียวออกครับ นำคีมปากจิ้งจกมาดัดตัวลวดให้เป็นตะขอตามคลิปครับ ดัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นนำแผ่นโฟมยางเข้ามา ให้เราใช้ตะขอที่เราทำไว้นะครับ เกี่ยวเข้ากับแผ่นโฟมยางด้านที่มีขนาดใหญ่ เสร็จแล้วนำคีมปากจิ้งจกมาบีบเข้าให้แน่นกระชับ เมื่อกระชับดีแล้วให้เราม้วนแผ่นโฟมยางเข้ากับตัวลวดจนสุดเลยครับ ม้วนให้สวยๆตามคลิปเลยนะครับ เมื่อเราม้วนจนสุดแผ่นโฟมยางแล้วนะครับ ให้เรานำเทปใสมาพันบริเวณกลีบดอก พันให้รอบทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ พันกลีบเขาไว้ก่อนนะครับ หากเราไม่พันกลีบของดอกไม้ไว้ เวลาที่เรามัดกลีบของดอกไม้ก็จะมารกมือ ทำให้การทำดอกไม้ของเรายากขึ้นมากกว่าเดิมครับ โดยเราจะพันทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นให้เรานำเชือกมามัด จะมัดแบบไหนก็ได้นะครับ มัดให้แน่นที่สุด กระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งแน่นเท่าไหร่ ดอกไม้ของเราก็จะยิ่งสวยมากยิ่งขึ้นครับ เสร็จแล้วให้เราตัดเชือกในส่วนที่เกินทิ้งออกไปได้เลยครับ เทปใสที่ติดอยู่บนกลีบดอกก็ตัดออกให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราบีบกลีบดอกเข้าหากันอย่างนี้เลยนะครับ ตามคลิปได้เลย บีบอย่างนี้นะครับ นำกาวแท่งมาติดบริเวณก้าน จะทำให้ตัวดอกไม้มีความแน่นกระชับ และก้านของดอกไม้ไม่หลุดครับ เมื่อเราติดกาวเสร็จ ให้เรานำกลีบดอกไม้ลงมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปนำกรรไกรมาตัดตกแต่ง ดอกไม้ของเราให้มีความสวยงามและเป็นรูปทรงมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อตัดเสร็จก็จะได้ดอกไม้สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยมากๆเลยครับ และมีขั้นตอนการทำที่ไม่ยากจริงๆ สามารถนำไปจัดแจกันภายในบ้าน หรือตกแต่งโต๊ะทำงานได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการทำดอกไม้จากแผ่นโฟมยาง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสอนสารพัดจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆอีกต่อไป ช่องของเรายังมีสิ่งดีๆอีกเพียบ ฝากกดติดตามช่องสอนสารพัดด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ